Okay. นะครับมีมีตัวรับความรู้สึกร้อนหนาวด้วยปลายประสาทเช่นรู้สึกมีรู้สึกอุ่นรู้สึกเย็นนะครับตัวรับเช่นโดนความเย็นตัวรับความรู้สึกเย็นก็มีอีกตัวหนึ่งตัวรับความรู้สึกอุ่นก็มีอีกตัวหนึ่งเราประครบลูกอุ่นๆใช่ไหมก็มีประสาทอีกตัวหนึ่งรับนั้นจะเห็นว่ามันเต็มไปหมดเลย compression p a เ s i e n นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วนอกจากจะมีปลายประสาทซึ่งสัมพันธ์กับพวกเรามากตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษาระบบตรงนี้ให้ดีมากไปก็ทําให้ไปทําลา,ลายปลายประสาทเขาคือสิ่งที่เรานวดกันมากเกินไปแรงเกินไปหรือความร้อนกระทบเขาเข้ามากเกินไปจนปลายประสาทเขาเสียเขามีทํายังไงให้พอเหมาะพอดีอยู่ตรงไหนนะฮะอาจารย์ฝากตรงนี้สีของผิวหนังเป็นไงเกิดจากอะไรคนเรามีผิวดําผิวขาว เขาเรียกเม็ดสีหรือพิกเมนต์เม็ดสีก็จะมีหลายชนิดก็ชนิดที่หลกัหลกๆคือเมลานินพิกเมนต์เราไม่ค่อยชอบเลยเนาะเราอยากจะเอาไอเมลานินออกหลือเกินเอายาเอาอะไรมาปุกไอตัวอะไรต่างๆมามาลดเม็ดสีมาทามาพอกแหมเดี๋ยวนี้ไวท์เทนนิ่งกันเป็นแถวก็คือไปลดการทำงานของเม็ดสีหรือบางอย่างไปทำลายเลยก็มีนะครับ เม็ดสีจริงๆก็มีผลนะครับช่วยปกป้องร่างกายเหมือนกันนะครับปกป้องรังสี UV เลนต่างได้แต่บางทีรังสี UV ก็ไปทำลายเขาทำให้เขาเขาไม่ทำงานจนเลยเกิดการเป็นฝ้านะอันนี้แคโรทีนพิกเมนต์ก็คือสีเหลืองที่เราออกผิวสีเหลืองๆเนี่ยก็มีเม็ดสีเหลืองอีกนะครับดังนั้นถามว่าคนคนยุโรปทำไมขาวก็เพราะว่าเมลานินพิกเมนต์เขาน้อย เนะม็ดสีสีดำเนี่ยสีน้ําตาลดําหรือน้ําตาลเขาน้อยนะครับ,รบแล้วเขาคนผิวเหลืองฮิโมโกลบินมีเม็ดสีอีกทําไมหน้าเราแดงๆอยู่ในเม็ดเลือดหน้าเลือดไอคนนี้ <c oughs> <c oughs> ก็คือฮิโมโกลบินนะก็คือสารสีแดงหรือสีชมพูซึ่งอยู่ในเลือดนั่นเองเพราะเลือดมันต้องแทรกอยู่ตามนะตามผิวเราทั้งหมดอยู่ใต้ผิวหนังชั้นหนังแท้ใช่ไหมนั้นคนไหน หนังหนังกำพร้าบางมากๆหนังแท้ก็บางอีกก็เลยเห็นเป็นรอยเส้นเลือดเห็นหน้าแดงๆนะครับแต่บางคนทาสีอย่างเงี้ยสีชมพูนี่ไม่ใช่สีข้างนอกทาแก้มอะไรอย่างเงี้ยนะแต่นี้ส่วนประกอบของมีหนังอื่นมีอะไรมีเล็บไหมเล็บเล็บทําหน้าที่อะไรช่วยหยิบช่วยจับวันใดที่คุณเจ็บเล็บลองจับอะไรดิโอ้โหเจ็บหมดเลยนั้นเล็บนี้มีส่วนช่วยหยิบจับได้มั่นคงแล้วก็ เออเพิ่มความแข็งแรงมีขนถามว่าขนมีประโยชน์ไหม,มขนมีประโยชน์ทําอะไรเนี่ยขนลักแร้ลดการเรสียดสีใครลองโกนโกนแล้วมันขึ้นมาโอ้โหว่าใครโกนโกนแล้วหรือไม่ก็มีขนนี่เปลนังเหงือออกเป็นไง,ไงแสกเนื้อหน้าไปหมดเลยนั้นขนตรงนี้มีประโยชน์ลดแรงกระแทกด้วยไหมลดแรงกระแทกนะครับลดการเรสียดสีลดแรงกระแทก และที่สําคัญควบคุมอุณหภูมิได้ด้วยขนเนี่ยนะควบคุมอุณหภูมิ <laughs> ใช่ <laughs> ไม่มีขนเองชอบถอนออกกันหมดกลินนะนนก่นก็เกิดจากาการ <laughs> กลิ่นนี้เกิดจากหลายอย่างก็คือสารที่มันถูกขับออกเป็นของเสียในร่างกายใช่ไหมเนื่องจากอาหารการกินของเราก็ได้มางคนกินกระเทียมนี่ออกมาที่ขนเลยถูกไหมหรือกินอาหารที่ <laughs> อ๋อมันเป็นจุดอับจ้ะจุดนี้มันเป็นจุดอับ ปกติจุดอื่นมันออกแล้วมันก็ระเหยเร็วถูกไหมแต่จุดนี้มันอับมันก็เลยสะสมพอหมักหมักไว้แบคทีเรียที่อยู่ตรงนี้เชื้อโรคมันก็เลยกินเป็นอาหารก็เลยเกิดการเหม็นกันใหญ่เข้าใจไมฮะมันต้องต้องแก้ทั้งสองอย่างทั้งภายในภายนอกเรากินอาหารอะไรความสะอาดของเรามีไหมภายในบางคนเหงื่อออกเหม็นๆมากๆบางทีเกิดจากโรคภายในครับคนเป็นเบาหวานไปดูดิคนเป็นเบาหวาน,น,น,าวานพอใกล้ๆในกลิ่นรู้เลยว่ากลิ่นคนเบาหวาน มันจะอืมมันจะออกจากข้างในครับรู้เลย,ยลดึงยาก็ด้วยแล้วก็โลกเขาด้วยน้ำเหลืองน้ำเหลืองเขาออกมาซึมมา,มาได้กลิ่นรู้เลยคนเป็นเบาหวานที่แผลกำลังเฟะเน่าอะถ <laughs> ูกต้อกงกินปงกินปากหมดเลยนี่บางทีคนกลิ่นปากแรงก็อาจจะเกิดจากลำไส้กระเพาะอาหารที่เราไม่สะอาดกินอะไรเราหมักหมมเหมือนบรรทังขยะ มันก็ออกมาเนื้อสัตว์อะไรแล้วแต่งนั้นถ้าคนนะก,ก็ต้องดูแลต่อมเหงื่อนะก็มีต่อมเหงื่อด้วยต่อมเหงื่อทําอะไรครับต่อมเหงื่อทําหน้าที่อะไรขับเหง,งื่อช่วยปรับอุณหภูมิเหงื่อเนี่ยเวลาที่เราร้อนๆเวลาที่เราเป็นไข้เ,เวลากินยาไปมันจะขับเหงื่อออกมามันจะน้ําเนี่ยมันจะปรับอุณหภูมิหรือช่วยพาความร้อนไล่ระเหยออกไปถูกไหมทำให้ตัวเย็นขึ้น แต่ถ้าเหงื่อออกมากไปมากๆก,ก,ก็ตัวยิ่งเย็นจัดก็อันตรายเหมือนกันก็ไม่ดีต้องหอบความเหงื่อนะครับเป็นช,ช่วยระบายความร้อนได้เหงื่อนะครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วผิวหนังของร่างกายนำมาที่อะไรครับห่อหุ้มร่างกายปกป้องสิ่งแวดล้อมรลังสีแรงกระแทกนะเชื้อโรคต่างๆถ้าใครไม่มีผิวหนังเป็นไงติดเชื้อง่ายอย่างเช่นกรณีคนไฟไ,ฟไหม้น้ำร้อนลวก นะฮะหรือผิวหนังโรคดักแด้อะไรต่างๆไม่มีผิวหนังเห็นไหมพวกนี้จะต้องโอ้ยเชื้อโรคเดินข้าไปตรงนั้นหน่อยเชื้อโรคก,ก็เข้าแล้วแต่พวกเราอยู่ได้ทนได้หนาได้ขนาดนี้ก็เพราะมีผิวหนังนะไม่เป็นอะไรงั้นใครหนังหนาก็จะดีหน่อยนะครับทนแหมบางคนทนแรงกระแทกแรงกระทบนะฮะโดนต่อยโดนอะไรยังไม่เจ็บเลยนะนักมวยเห็นไหมตึดทนได้ก็เพราะผิวหนังเป็นตัวรับนะครับ ป้องกันเชื้อโรคสู่ร่างกายด้วยถ้าใครไม่มีมีแผลเปิดอยู่เปไงต้องปิดให้ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคมันเข้าโจมตีถึงภายในไม่มีด่านนะครับขับเหงื่อช่วยระบายความร้อนควบคุมอุณหภูมิในร่างกายเรานะไขมันทําไมทําให้ชุ่มชื้นอ่านะแล้วก็ช่วยไม่ให้เซลล์มันถูกความร้อนทําลายได้ด้วยรักษาความสมดุลของร่างกายความรู้สึกต่างๆร้อนหนาวเย็นสัมผัสกดต้องอยู่ที่ผิวหนังทั้งหมดนั้นเป็นด่านแรกที่เราต้องรู้จักเขา นะครับต่อไประบบข้อต่อเลยนะฮะเราก็จะโอเคเรามีระบบข้อต่อนะครับข้ามาเลยก็เป็นเราเรียกว่า m u s c u l a r Sk e l e t a l s y s ซิ m เ u s ม u l a คคือกล้ามเนื้อ s k e l e t a l คือกระดูกซึ่งต้องเป็นทั้งโครงสร้างและกล้ามเนื้อทำงานร่วมกันนะครับนี้ถ้าเราจะแบ่งข้อกว้างระบบกระดูกและข้อเอามาดูตรงนี้ก่อนเรียกว่า s k e l e t a l system นะฮะ อันนี้อาจารย์อัดเทปอยู่นะอนาคตพวกเราก็สามารถไปฟังนะฮะอาจารย์อาจารย์เหนื่อยวันนี้ครั้งเดียวอนาคตพวกเราก็ไปไปฟังในนี้ได้นะครับฮะก็ไปทบทวนไงก็เราจะได้ไปเรื่องอื่นเพราะงานมันเรื่องมันเยอะมากเลยนะหาเรื่องกันเนี่ยหาเรื่องกันจริงๆอยู่ดีๆไม่ว่าดีมาหาเรื่องกันนะพวกเรามาหาเรื่องกันนะอระบบข้อกระดูกข้อต่อนะครับ เราแบ่งโครงสร้างอย่างที่เราบอกเมื่อกี้เป็นไงเด็กๆเ,เกิดมามีกระดูกเท่าไหร่สามห้าศูนย์สามห้าร้อยบางบางตำราก็สามหกกว่ามันก็มันไม่ตรงกันเหมือนกันนะแล้วแต่ใครจะนับตรงไหนก็ประมาณสามร้อยกว่าชิ้นแต่พอโตเต็มวัยแล้วเหลือเท่าไหร่ยี่สิบห้าสองสองศูนย์หกชิ้นอ่าตอนนี้เราก็เป็นตัวนี้เรามาดูรูปร่างการแบ่งรูปร่างของกระดูกจะแบ่งออกเป็นสี่อย่างนะอย่างแรกเรียกว่ากระดูกยาวแบบยาวจำไหมฮนะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ากระดูกไหนยาว เห็นยาวๆต้นแขนปลายแขนกระดูกต้นขาปลายขานะยาวไหมยาวนะครับออันนี้เป็นกระดูกยาวกระดูกสั้นเป็นชิ้นเล็กๆเ,เป็นไงครับข้อมือเห็นไหมตรงข้อมือถ้าเป็นกระดูกฝ่ามือกระดูกนิ้วจะกระดูกยาวเห็นไหมกระดูกข้อเท้าสั้นไหมสั้นนั่นอันนี้ก็ นั้นเวลาไปสอบอาจจะเจอถามว่ากระดูกชิ้นเนี้ยเป็นกระดูกสั้นหรือยาวกระดูกแบบไหนอันนี้ต้องเราดูด้วยกระดูกแบนแบนแฟตโบนมีอะไรแบ้างแบนแบนนี่ซี่โครงแบนะจับแล้วออกแบนแบนนะฮะหายพลาหรือกระดูกกระโหลกกระโหลกจริงๆมีแปดชิน้นพอหยิบออกมาเนี่ยแปดชิ้นนั้นเนี่ยไปลอยต่อยไหมเกิดจากแปดชิ้นมาเรียงเียงกันถอดออกได้ถอดออกได้อดออไดเวลาที่คน เอ่อได้รับการผ่าตัดพนองเขาจะถอดชิ้นออกมาแล้วก็อาจจะทํากระโหลกเทียมติดเข้าไปบางทีอุบัติเหตุแล้วมันแตกอะ่ะนไมก็ใส่ได้8ชิ้นก็เป็นถือว่าเป็นกระดูกแบรนด์เหมือนกันและอีกตัวหนึ่งคือกระดูกรูปร่างไม่แน่นอนหรือรูปร่างแปลกแปกก็คืออะไร,รกระดูกสันหลังดูสิจะกลมก็ไม่ใช่จะยาวก็ไม่เชิงมีอะไรยื่นยื่นมาด้วยเห็นไหมอันนี้เขาลึกร่างแปลกแล้วหรือกระดูกเชิงกรานที่มัน จะแบนก็นไม่ใช่จะกลมก็ไม่ใช่นาะว้าวแหวงแวงเห็นไหมเห็นไหมก็เป็นรูปร่างแล้วเราจะดูจากของจริงได้ด้วยันสรุปแล้วก็มีกระดูกยาวก็คือต้นขาฟีเมอร์ต้นขาฟีเมอร์นะครับปลายขาปลายขามีสองชิ้นที่เบียกับฟิบูลา่าก็คือกระดูกกระดูกหน้าแข้งด้านในกับด้านนอก นะเราเรียกภาษาไทยว่าด้านแข้งหน้าแข้งด้านในกับด้านนอกด้านในคือท่อนใหญ่พอรวมไปเป็นข้างล่างก็คือเป็นตะตุ่มตะตุ่มเราเนี่ยตะตุ่มด้านในคือมันกระดูกอันนี้ตะตุ่มด้านนอกคือตรงนี้เห็น<ๆ>ไหมอันเล็กอันเล็กนั้นตะตุ่มด้านไหนใหญ่กว่าด้านในใหญ่กว่าด้านในดิด้านในแนวดิปโป้ด้านในนะอันนี้ถ้าเส้นอันเล็กนั้นกระดูกนี้ละบางเล็กก็อาจหักได้เวลาโดนเตะขาโดนอะไร ที่นักฟุตบอลพอโดนเตะขาข้างหลังะเปาะหักเลยมันบางเห็นไหมบางต่างกันเยอะเลยอ่าอันนี้ก็เกิดข้อต่อกระดูกสั้นนะก็จะเป็นพวกกระดูกข้อมือข้อเท้าอ่านะรูปร่างแปลกเอ,อร์เรลาโบนนะครับก็จะมีพวกกระดูกสันหลังกระดูกใบหน้าอืมแปลกไหมจะกลมก็ไม่ใช่กระดูกใบหน้า,นนาวาว,าวาแหวงแหวงนะครับนะนั้นสรุปหน้าที่ของกระดูกมีอะไรบ้างเป็นโครงสร้างของร่างกายเพราะว่าถ้าไม่มี โครงกระดูกไว้เราก็คงจะเป็นนอนไหลอยู่ข้างล่างไหลไปอยู่ข้างล่างไปเลยหน้าตาคงจะไม่มีอย่างนี้หรอกนะช่วยในการเคลื่อนไหวไหมเพราะว่ากล้ามเนื้อก็ไปเกาะทําให้มันงอมันเหยียดนะฮะถ้าไม่มีกระดูกไม่มีข้อต่อเราก็เคลื่อนไหวไม่ได้นะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวพวกนี้ก็ต้องผ่านระบบการควบคุมของสมองระบบประสาทตามมานะปกป้องอันตรายไหมปกป้องไหนบ้างซี่โครง ปกป้องอะไรซี่โครงปกป้องอะไรเออปอดหัวใจนะฮะกระโหลกปกป้องอะไรสมองเห็นไหมไขสันหลังไอกระดูกสันหลังปกป้องไขสันหลังเห็นไหมอันนี้ก็เป็นตัวปกป้องเข้ามาสะสมแคลเซียมด้วยกระดูกเราเมื่อกี้เราบอกแล้วใช่ไหมมันมีเซลล์เล็กเลเข้ามาข้างในเวลาที่เรากินอาหารที่มีแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรสอะไรต่างๆมันก็เข้าไปสร้างให้เป็นเนื้อกระดูกของเราภายในจะถ้าส่องกล้องไปก็จะเป็นเซลล็กเล็ก ขึ้นมาข้างในแต่ข้างในก็จะเป็นโพรงนะจะแข็งนอกแต่ข้างในนุ่มนะครับไม่ใช่อะไรนะ <c oughs> กรอบนอกนุ่มในนะกรอบนอกนุ่มในแต่ของเราเป็นไงเอ่อกรอบนอกนุ่มในได้เหมือนกันแต่แข็งนอกอ่อนในละกันนะครับอันนี้แล้วก็กระดูกของเรายังช่วยในการได้ยินด้วยรู้ไหมกระดูกตรงไหน <c oughs> ในหูในหูเนี่ยใจหูชั้นกลางมีกระดูกอยู่ข้างละสามชิ้นค้อนทางโกน มีดูดเล็กๆช่วยทําให้เราได้ยินนะครับประยุทธ์ในหูนั่นเองแล้วก็สร้างเม็ดเลือดครับกระดูกสําคัญนะครับ<ม>เป็นตัวสร้างเม็ดเลือดแล้วก็ส่งเข้าสู่กระแสเลือดเม็ดเลือดอะไรได้บ้างเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวต้องสร้างที่ไขกระดูกข้างในมีไขกระดูกอยู่<ม>ครับที่เราทุบข้างในเห็นไหมถ้านะหมูไหมต้มน้ํากระดูกเห็นไหมพอทุบไปข้างในจะมีเลือดออก อ๋อน oh, no. <laughs> ้าอีกหน่อยกระดูกเราไปทุบ <laughs> ข้างในจะเป็นเลือดเห็นไหมเป็นเลือดอยู่ข้างในเลยแล้วมีเซลล์เขาเรียกเลสโบนแมโร่เลสโบนเมโร่เป็นไข่เมโล่แปลว่าไขกระดูกซึ่งเป็นตัวสร้างเม็ดเลือดนะครับตัวสร้างเม็ดเลือดดังนั้นสรุปแล้วกระดูกเรามีทั้งหมด206ชิ้นในวัยเด็ก200-350โอเคตรงกับตรงนั้นและหยุดเจริญเติบโตที่อายุ <Yeah. S 1> อ่าตรงนี้พวกนี้หมายเหตุไว้อยากให้หมายเหตุเพราะจะเป็นข้อสอบมากกว่า นะครับสรุปแล้วแล้วตอนนี้การแบ่งกระดูกนอกจากเมื่อกี้เราแบ่งตามรูปร่างตอนนี้เราแบ่งตามตำแหน่งที่อยู่บ้างนะตอนนี้เราก็ต้องตำแหน่งที่อยู่เราแบ่งออกเป็นส่วนสส่วนใหญ่ๆคือเขาเรียกว่ากระดูกแกนกลางอะไรที่อยู่กลางๆเนี่ยเรียกกระดูกแกนกลางนั้นถ้ามองนี้นะ่าจะเป็นอะไรบ้างอ่ศาศีรษะกระดูกหน้ากระโหลกสันหลังถูกไหมกระเบนเนบกระเบนเน็บแต่เชิงกลานนี่ยังดูก่อนนะครับ ก็แบ่งเป็นกระโหลกศีรษะนะครับกระโหลกศีรษะเนี่ยแบ่งเป็น8ดชิ้นนะครับนะแดชิ้นเอาก็คร่าวๆนะกระโหลกศีรษะเป็นแดชิ้นจริงๆมีชื่อไว้แล้วเลยนะแล้วมีรอยต่อเขาเรียวกว่าสูเจอร์เห็นไหมมีรอยต่อนะฮะมีรอยต่อถอดเป็นชิ้นๆได้ถอดประกอบได้ครับใครอยากจะถอดประกอบซ่อมแซมได้นะเราเป็นชิ้นๆรวมกันมาแดชิ้นนะครับนะแล้วก็กระดูกหน้าอะกระดูก กระดูกกระโหลกก่อนมีแปดชิ้นมีแต่ bone, นะฟนตอนต้นโบนนะฟอนตต้นโบนก็อยู่ด้านหน้าเลยนี่นะอยู่ด้านหน้าเราเลยเนะี่ยผากเราเนี่ยเรียกฟอนตนฟอนต์แปลว่าหน้าฟอนต์ front, นะเวลาเราเป็นหน้าไปที่ไหนไปรอที่ฟอนต์นะด้านหน้านะด้านหน้า front, ฟนอนต์ฟอนต้นโบนพาไลอตโบนนะครับมันก็อยู่ด้านถ<ม>ัดลงมาพาไลอตโบนออกซิปิตโโบนอยู่ตรงนี้ไททอยหรือเราเรียกว่า กระดูกท้ายทอยกนะระโหลกท้ายทอยนะสฟีนอยนี่อยู่ข้างล่างนาะาลึกลงไปนะครับขมับอยู่ตรงไหน,นตรงนี้เลยขมับเทมเพออโบนเทมเพ e นะฮะเทมเพอโบนะหรือกระดูกขมับเราเรียกภาษาไทยก็ได้ค่ะมีสองชิ้นออกซิเปมีหนึ่งชิ้นครับตรงนี้ฟอนตนมีหนึ่งชิ้นข้างนี้มีสองพาเลมีสองเป็นหกแล้วก็มีสฟีนอยอยู่ข้างล่าง ใต้นี้อีกหนึ่งเนะอีกตัวหนึ่งก็จะมี H-moy ซึ่งอยู่ใต้อีกมองไม่เห็นเล็กๆอยู่ข้างล่างอีกก็ H-moy ก็จะเป็นอีกต้องต้อง,ต,องต้องเปิดกระโหลกแล้วเลาะดูข้างล่างนะมันเพราะมันเหมือนปิดหมดไงเราเข้เข้าว,ว่ามี8ชิ้นกระดูกที่สำคัญใหญ่ๆก็คือ temporal ที่เราต้องรู้จักเพราะว่าขมับเราเรานวดบ่อย fontan อ,อ,อยู่ตรงนี้ p a r i e อ a อ,อยู่ตรงนี้ o ออซิ p i t a l อยู่ตรงนี้ นะออกซิบิโตก็อยู่ด้านหลังส่วนซฟรีนอยกับเอสมอยอยู่ข้างล่างก็ไม่ไมต้องซีเรียสมันนะแต่ที่เราจับจับจับโัวเขาอยู่เนี่ยจับได้เท่านี้นะครับนะกระดูกหน้าอุ้ยเยอะเลยมีกระดูกจมูกกระดูกขากรรไกรล,ล่างกันไกรบนนะนะอันนี้ก็มีกระด้างจมูกนะมีกระดูกด่างจมูกแนซ่อมีสองชิ้นนี่นะข้างในมองแบ่ง,แบ,งแบ่งเป็นสองชิ้นอ้ย นะแนวเอบโบนนะครับกระดูกกระดูกเบ้าตาด้านในนี่ก็มีสองนะฮะมีขากันไกรขากันไกรบนคือตรงนี้ขากันไกลล่างคือตัวนี้เห็นไหมระวางขากันไกรเดี๋ยวเราต้องไปเรียนข้อต่ออีกขากรรไกลบนก็นเนี่ยเห็นไ,ไหมที่เราอ้าปากเคี้ยวปากก็ไหลเคี้ยวมากๆตรงนี้จะเจ็บแล้วบางทีอักเสบได้เหมือนกันหรือบางทีเลื่อนปุ๊บบางทีอ้าอ หุบไม่ลงฮะนะหูกไม่ลงแล้วก็เกิดจากจอยนี้เหมือนกันจริงๆถ้าเราเรียนเริ่มจัดกระดูกข้อต่อเราต้องศึกษาจอยทั้งหมดเลยที่เคลื่อนก็จับเข้าที่ได้อ่าก็ต้องดึงลงแล้วดันเข้าพักเข้าแต่มันจะเจ็บต้องอยู่ในภาวะที่เร็วแรงเหมือนกัน หรือบางคนบอกตบเลยมันก็สวนกลับเลยหายเลยว่ะเห็นไ,ไหมฮะขากรรไกรบนขากรรไกรล,ล่างกระดูกโคนล,ลิ้นก็มีครับลิ้นที่เรากระดกได้ต้องมีกระดูกโคนล,ลิ้นอยู่นะครับนี่กระดูกที่ทําหน้าที่การได้ยินกระดูกแกนกลางเหมือนกันยังถือว่ากระดูกแกนกลางก็จะมีคอนทางโกนซึ่งอยู่ในกระดูกอยู่ในหูชั้นกลางนะครับต่อไปกระดูกแกนกลางที่สําคัญคือกระดูกสันหลัง โอ้แปลกไหมนี่มีอะไรบ้างมาดูรูปร่างเขานะเขาไม่ได้ตรงไปตรงมาตรงนี้เราเรียกว่าตัวกระดูกตัวกระดูกหรือบอดี้เวอร์ติเบิลบอดี้ก็คือตัวกระดูกสลังก็ <c oughs> คือตรงนี้นั่นเอง <c oughs> เห็นไหมนี่อันนี้คือตัวกระดูกสลังบอดี้นะมีลักษณะค่อนข้างเป็นเป็นแท่งกลมๆหน่อยนะครับบอดี้เป็นที่อยู่ของอะไรครับเป็นที่รองรับของหมอนรอง <c oughs> ค่ะหมอนรองกระดูก เป็นตัวรับน้ําหนักของร่างกายเวลาเรายืนน้าหนักมันก็จะผ่านมานี่งนั้นหมอรองกระดูกก็ทําหน้าที่รับน้ำหนักด้วยเป็นโชกทําให้เราเคลื่อนไหวได้แล้วก็รับน้ําหนักกระโดดโลด,ดเต้นมันก็ยุบขึ้นลงขึ้นลง,ลงนะฮะยุบขึ้นงนั้นไอห,หมอรองกระดูกเนี่ยก็จะเป็นตัวสําคัญตัวนี้ก็จะกาะปัญหาด้วยเหมือนกันนะแล้วก็จะมีจะมีเขาเรียกว่าตัวนี้เสาของมันนะต่อไปด้านหลังตรงนี้เรียกหลังคาโค้งลงไปตรงนี้เป็นช่องว่าง ช่องว่างตัวนี้เป็นที่อยู่ของเราเรียกว่า v e r t r a l c a n a l เป็นที่อยู่ของไขสันหลังนี่ไงนะจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมจะมีช่องว่างอยู่เหล็กตรงนี้ก็เปรียบเหมือนไขสันหลังเหล็กที่สอดเข้าไปเนี่ยนะท,ที่ดามไว้เนี่ยเปิดมันซะสอดเข้าไปก็คือเข้าไปอยู่ในรูนี้นั่นเองเห็นไหมฮะไขสันหลังนี้พอไขสันหลังแล้วรอยยังไม่พอแต่และตัวก็จะมีปีกออก การสโบรตโปรเซสก็คือตัวนี้เห็นไหมเป็นที่เกาะของกล้ามเนื้ออะไรกล้ามเนื้อหลังเห็นไหมปีกออกมานะมันแปลกกับเขามันไม่ได้มีแท่งอย่างเดียวมันยังมีปีกออกมาอีกแล้วต่อแล้วจากนั้นอีกไม่พอมันยังมีรอยต่อแท่งที่เชื่อมข้างบนขึ้นมาต่อกับปีกมาต่อกับเขอต่อข้างบนตัวจะมีจะมีข้อต่อเล็กๆอยู่นี่อีกนี่อกีกเขาเรียกฟาเซตจอยนะครับจอยน,นี้สําคัญด้วยคนที่ปวดหลังบางที เกิดจากตัวเนี้ยติดขัดข้อเล็กๆข้างในเลยนะฮะนี่แหละเมื่อกี้ที่เราพี่เขาเป็นปวดหลังอาจารย์ต้องเข้าไปแก้ในกระดูกต้องไปขยับกระดูกข้างในนะฮะไปขยับกระดูกข้างในไม่ได้ไปแก้